ปรึกษากับท่านรองท่านรองบอกว่าท่านอาจารย์อย่าลาออกเลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง อาตมาก็เฉยๆแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ พอหลังจากนั้นเดือนหนึ่งผู้ใหญ่ท่านโทรมา เพื่อให้เป็นผอ.นี่แหละท่านบอกก่อน อาตมาก็ถามไปหลายอย่างท่านบอกว่าณเวลานี้ผู้เหมาะสมคือมหาไพโรจน์ ผู้ใหญ่บอกอย่างนั้นหมดเลย ก็เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องนิ่งนะนิ่งเฉยๆเพราะว่ามันไม่มีคน แล้วก็ที่สำคัญนะที่สำคัญที่สุดเลยนะผอ.ที่ทำเนี่ยต้องเป็นพระวัดมหาธาตุ อันนั้นที่สำคัญที่สุดเลยนะ อาตมาเป็นพระวัดมหาธาตุด้วย แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่อชวด้วยเป็นอาจารย์สอนด้วย จบหยกเก้าด้วยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสด้วย ท่านบอกว่าแค่5อย่างเนี่ยมันจบแล้ว ปฏิเสธไม่ได้ ก็ต้องรับ แต่พอเรารับแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิด ว่าเราจะวางแผนเกี่ยวกับเวลาทำงานยังไงงานมันเข้ามาเยอะมากเลยนะ แต่ท่านอาจารย์ท่านเป็นผู้บริหารท่าน ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงท่านเองนะ วัดท่านไม่ใช่วัดธรรมดานะ
มหาวิหาร
งานบริหารเนี่ยมันจะเยอะมาก
มหาวิหาร
อย่างนี้ถ้าพูดไปท่านก็จะเข้าใจทันทีเป็นกองงานเลขานุการเจ้าคณะกรุงเทพมหานครด้วยอาตมา
ค่ะ
ไม่ใช่เลขาโดยตรงนะเป็นผู้ช่วยอีกทีหนึ่งก็ไม่ใช่ผู้ช่วยโดยตรงเป็นกองงานนะทำงานร่วมกัน งานมันจะเยอะมาก แล้วประชุมนี่บ่อยมากนะบางที นั่งอยู่เนี่ยกำลังทำงานเนี่ยโทรเข้ามาแบบประชุมด่วนเงี้ยก็ต้องไป แล้วยังมีอีกงานหนึ่งที่เป็นงานลับอะนะ งานลับ ก็คืองานสำคัญมาก แต่ไม่ให้เปิดเผย
อืม
บอกได้แค่ว่าเป็นงานลับที่จะต้องเริ่มต้นปฏิบัติงานพรุ่งนี้
อืม
งานลับ
อืม
แต่คนที่รู้ก็น้องสาวก็ที่รู้
อืมไม่รู้เลยว่างานลับอะไร
น้องสาว เพราะว่าไม่ให้พูดเยอะไงก็กลัวว่า มันจะมีปัญหาได้
อืม
งานลับคืองานสำคัญสำหรับยุคนี้เลย สำหรับยุคนี้เลยนะงานสำคัญมากที่ทางเจ้าคณะกทมจะต้องเป็นผู้บริหาร ในนั้นมีกรรมการแค่5นะอาตมาเป็นหนึ่งในนั้น
อืม
แล้วต้องเริ่มปฏิบัติการพรุ่งนี้
อืม
บอกได้แค่นี้แหละนอกนั้นมันบอกไม่ได้ว่างานอะไรนะ ก็เลยงานก็เยอะขึ้น เมื่อกี้ก็เลยต้องขออนุญาตคณะกรรมการว่า คงจะไม่ได้มานั่งเต็มที่เหมือน ทุกครั้งที่คัดเลือกข้อสอบเพราะทุกครั้งเนี่ยอาตมานั่งเต็มตลอดเลย พอครั้งนี้นั่งเต็มไม่ได้แต่ก็จะเข้าเข้าออกออกบ่อยหน่อย ก็อย่างว่าเลยนะไม่อยากอ้างว่างานมันเยอะ
อืม
แต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันถึงเวลาด้วยนะบางคนก็ให้กำลังใจบอกว่าท่าน ต้องดูแลสุขภาพนะ อาตมาบอกว่า ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นไปตามอายุ อายุเยอะงานก็เยอะ ลักษณะนั้น ก็ต้องดูแลสุขภาพนะ ก็ดีใจนะที่พวกเราจบไปแล้ว แต่อย่างเนี่ยรุ่นพี่เราเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่บุกเบิกให้ อภิธรรมบัณฑิต ผู้ทรงเกียรติทรงคุณภาพทางการศึกษา ได้มีโอกาสเข้าไป รับปริญญาแม้จะต่อแถว คณะอื่นเขาก็จริงแต่ว่า ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของมจรเลยนะ ที่พูดเช่นนี้เพราะว่าเวลาเข้าไปเนี่ย เข้าไปในนามอาจารย์อภิธรรมผู้เจ้าหน้าที่อภิธรรม เมื่อครั้งที่แล้วครั้งล่าสุดรุ่นนี้ เนี่ย อาจารย์ผอ.ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีพระคุณต่ออาตมามาก ดึงอาตมาให้เข้ามาสอนอภิธรรมก็อาจารย์ผอ.เก่า ดึงอาตมาให้เป็นเจ้าหน้าที่ก็อาจารย์ผอ.เก่า ปีที่แล้วดึงให้อาตมาไปช่วยเขาเรียกขานลายนามอภิธรรมบัณฑิตก็อาจารย์ผอ.เก่า เหมือนกับว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าต่อไปจะต้องเป็นใคร ท่านก็เลยดึงให้อาตมาไปเรียนรู้งาน ปีที่แล้วที่เข้าไปอ่านรายชื่อขานรายชื่ออภิธรรมบัณฑิตนะ เพื่อนๆอาจารย์ผอ.ผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยยังแซวเลยบอกว่า อภิธรรมมีอภิธรรมบัณฑิตกี่คนเนี่ยจบกี่คน100 กว่าครับ100 กว่าเองอ่านคนเดียวก็ได้ อ่านชื่อคนเดียวก็ได้ อาจารย์ผอ.ตอบว่าผมอายุเยอะแล้วครับผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ท่านตอบแบบนี้นะ ท่านไม่ตอบว่าให้มหาไพโรจน์ไปเรียนรู้งานนะฉลาดฉลาด ก็เป็นลักษณะของผู้ใหญ่ที่พยายามดึงคนรุ่นหลัง หรือรุ่นน้อง เข้ามาเสริมหน้าที่เสริมทัพอะไรประมาณนั้นเพราะว่าวันหนึ่ง ต่อให้ไม่เกษียณด้วยอายุก็ต้องเกษียณ ด้วยกาลเวลา ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติ เวลาเราทำอะไรเราก็ต้อง ดูคนข้างหลังด้วยว่า ถ้าไม่มีเรา เขาที่จะมาแทนเราควรเป็นใคร และเราก็ต้องเน้นว่างานอย่างงานอภิธรรมสถาบันเราเนี่ย ใครดูแลได้ เพื่อให้สถาบันมันเป็นไปได้ดี อย่างน้อยคงเดิมได้ก็ยังดี ผู้ใหญ่ที่ดีต้องมองอย่างนั้น อาจารย์ผอ.ที่เกษียณไปแล้วท่านมองอย่างนั้น แล้วท่านก็ฉลาดท่านไม่พูดเยอะ แม้ท่านจะไม่ค่อยมา ทำความรู้จักกับนักศึกษาเราบ่อยครั้งนะ แต่ว่าอาตมาทำงานกับท่านมา13ปีรวมทั้งอาจารย์สอนด้วยก็เป็น15ปีเนี่ย จะสังเกตได้ว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ เข้าใจการทำงานที่ดี ไม่พูดเยอะ ทำงานแม้คนไม่ค่อยเห็นก็จริงแต่ท่านทำงาน เราก็รู้กันนะ สุดท้ายก็ทำให้ท่าน ก็ ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่า มันแปลกมากนะ วันที่ประกาศแต่งตั้งให้เป็นผอ.คือวันที่16ซึ่งมันเป็นวันเสาร์ วันที่17เป็นวันอาทิตย์ ก็ยังไม่ได้เข้ามาทำงาน วันที่18เป็นวันจันทร์เข้ามาทำงานวันแรก18ของอาตมาเนี่ยมันเป็นเลขที่ บ้านเกิดอาตมาก็บ้านเลขที่18นะ แล้วก็ไปพม่าก็ตอนอายุ18อยู่ก็18ปี ออกจากวัดนั้นก็วันที่18แล้วก็มาเข้าทำงานในนามผอ.ใหม่วันแรกวันที่18คิดว่าไม่ได้เจออาจารย์ผอ.เก่านะ พอเข้ามาอาตมาก็เข้าไปนั่ง ทำท่าก่อนถ่ายภาพสร้างภาพก่อน นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้ผอ.แล้วก็ถ่ายภาพเป็นภาพที่ระลึกไว้ว่าทำงานวันแรก พอเสร็จสับปุ๊บอาตมาก็รีบกลับมานั่งที่เดิม สักพักอาจารย์ผอ.ขึ้นมา ดีนะที่ไม่ได้นั่ง แช่แล้วท่านขึ้นมาไง แล้วท่านก็มาเก็บของเก็บอะไรเราก็คุยกับท่านปกตินะ เวลาใกล้จะกลับ ท่านยังฝากงานนะ ยังฝากงาน แล้วก็ยังเป็นห่วง โดยเฉพาะ งานแรกที่ท่านฝากเนี่ยท่านบอกว่า รูปหลวงพ่อสมเด็จเราเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะ หลวงพ่อสมเด็จที่ส่งพวกอาตมาไปเรียนต่อที่พม่า ซึ่งเมื่อวันที่8ที่ผ่านมา ครบ118ปีชาตกาล แล้วก็วันที่7ที่แล้วอาตมาก็ได้สัมมนาเป็นภาษาบาลีล้วน ในนามผอ.อภิธรรม กับอาจารย์จำรูญในนามนักวิชาการอภิธรรม ก็ถือว่าได้ตอบแทนบุญคุณหลวงพ่อสมเด็จที่ส่งไปเรียนต่อที่พม่า ท่านฝากให้ ทำกรอบรูปภาพ ทำภาพหลวงพ่อให้ใหม่หลวงพ่อสมเด็จนะ นี่ขนาดท่านเกษียณแล้วนะ แล้วก็ ท่านพูดอีกคำหนึ่งพูดไปน้ำตาท่านไหลไป ท่านบอกว่าผมดีใจที่ท่านมหา ได้เป็นผอ.ซึ่งเห็นท่านน้ำตาไหลอาตมาก็น้ำตาไหล เพราะความจริงไม่อยากให้ท่านไปแบบนี้ อาตมาก็ไม่ได้อยากขึ้นมาเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันก็ว่ากันไปตามอายุงานอะไรประมาณนั้น และอีกอย่างหนึ่งท่านฝากว่า ถ้าอาจารย์จำรูญมาเนี่ยอยากให้ปรับโต๊ะที่นั่งใหม่ ให้ที่นั่งผอ.ใหม่เนี่ยกว้างกว่านี้ ดูนะ ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะแล้วตอนท่านเป็นผอ.ท่านไม่เคยทำท่านไม่เคยคิดที่จะขยายให้ที่ที่ท่านนั่งเนี่ยกว้างกว่านี้ แต่พออาตมามาเป็นท่านเกษียณ ท่านกลับมองดีต่อผอ.ใหม่แสดงว่าท่านคงดีใจที่ได้เป็นผอ.ใหม่เพราะเราก็เป็นลูกศิษย์ท่านนะ การทำงานมันก็เลยทำให้เรา มีกำลังใจมากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกไม่ได้อยากเป็นไม่เคยคิดด้วย แต่เมื่อถึงเวลานะมันก็ว่ากันไปตามนั้น พอเป็นแล้วก็ไปกราบเรียนหลวงพ่อเจ้าวาดพระมหาธาตุเพราะท่านเป็นนายกสภามหาวิทยาลัย กราบเรียนท่านทราบท่านก็ดีใจท่านบอกว่าเหมาะสมแล้ว ก็เป็นการ ทำงาน ให้แก่พระพุทธศาสนาด้วยให้แก่มหาวิทยาลัยด้วยให้แก่วัดด้วย ให้แก่อภิธรรมเราด้วยท่านก็ดีใจนะ ก็ สุดท้ายก็ต้องทำงานตามหน้าที่ ก็อนุโมทนาด้วยนะกับพวกเราทุกท่านนะที่จบแล้วแต่ยังไม่จบกัน ยังมาร่วมด้วยช่วยอภิธรรมกันอยู่ ก็อยากให้รุ่นน้องๆรุ่นพี่ๆที่จบไปแล้วและจะจบต่อไปเนี่ย มีพวกเรารุ่น2รุ่น3รุ่นเนี่ยที่มารวมรุ่นกัน ไม่ใช่งานมุทิตาเท่านั้นนะ แม้งานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอภิธรรม หรือเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันต้องมีความเข้มแข็งทางด้านนี้เอาไว้ อย่างที่เราทราบยุคสมัยมันเปลี่ยนไป จิตใจความคิดความอ่านต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงนะ มันอยู่ที่พวกเราที่เป็นชาวพุทธนี่แหละว่าจะขยันขันแข็ง ร่วมด้วยช่วยกันแค่ไหน อย่างอาตมาแม้จะเป็นผอ.แม้จะเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดแม้จะเป็นกองงานเลขานุการกรุงเทพมหานคร งานที่อาตมาจะไม่ทิ้งคืองานสอน สอนมหาโท กับอาจารย์ประชา เขาก็เป็นอาจารย์สอนแล้วที่นี่นะที่อื่นก็มีอาจารย์อื่นๆสอนอยู่ อาตมาก็ยังจะสอนอยู่ เป็นประธานกรรมการคัดเลือกข้อสอบก็ยังจะเป็นอยู่ ในวงเล็บแม้ใครจะมาถามว่า เป็นผอ.แล้วยังจะสอนอีกหรือ ถ้าจะตอบแบบกันเองก็ตอบว่าจะสอนแล้วจะทำไม เพราะงานทำสำคัญกว่า เป็นผอ.แล้วยังจะเป็นประธานกรรมการอีกหรือจะเป็นแล้วจะทำไมเพราะมันสำคัญไง ต้องทำงานแบบนี้เสมอไปนะ ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญที่ ช่วงที่เราทำได้เราต้องทำต่อไป แต่ถ้าอนาคตมีผู้ที่ทำแทนเราต่อได้ หรือพอจะทำได้ เราก็ต้อง ให้รุ่นน้อง มาทำไว้ ตอนช่วงที่เรายังอยู่ พอเราจากไปงานก็เดินได้ด้วยดี เหมือนที่อาจารย์ผอ.ท่านทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง เหมือนที่ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างดึงพวกเราตอนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวมาเป็นอาจารย์สอนมาเป็นเจ้าหน้าที่มาเป็น ผู้บริหารในระดับต่างๆเราก็ต้องเลียนแบบท่านนะก็อนุโมทนาสาธุกับ อภิธรรมบัณฑิตทุกท่าน ที่มามุทิตาอาตมาในฐานะ ได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็อยากฝากอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะแม้อายุเยอะแล้ว
มองตรงนู้น
แม้อายุเยอะแล้วนะ ก็ควรทำสิ่งที่ทำได้ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับอายุ นะก็ฝากไว้เช่นนี้นะก็ขออนุโมทนาสาธุกับอภิธรรมบัณฑิตทุกท่าน ที่มามุทิตาอาตมาในฐานะได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ในต้นเดือนที่ผ่านมาขออนุโมทนาสาธุ แล้วรับพรหน่อยนะรับพรแล้วค่อยถ่ายรูป เอาสำเนียงอะไรดี
พม่า
ไม่เอาสำเนียงระยองไหม
จะเอาสำเนียงยาที่ระยองด้วยระยอง พม่ากับระยองบวกกัน
ตั้งใจรับพรพร้อมกัน ยังตุนนิมิตตังอวมิงกเรนซา โยสามนาโปตกุณตาตัตโต ปาปะกโหตุตุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาทาเมนตุ ยันตุนิมิตังอวมิงกเรนซา โยสามนาโปตกุณตาตัตโต ปาปะกโหตุตุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาทาเมนตุ ยันตุนิมิตังอวมิงกเรนซา โยสามนาโปตกุณตาตัตโต ปาปะกโหตุตุปินังอากันตัง ตังกานุภาเวนะวินาทาเมนตุ ภวตุตปะมิงกลัง ระกันตุตปะเทวตาตปะพุทธานุภาเวนะ ตราตุกีภวันตุเตภวตุตปะมิงกลัง ระกันตุตปะเทวตาตปะธัมมานุภาเวนะ ตราตุกีภวันตุเตภวตุตปะมิงกลัง ระกันตุตปะเทวตาตปะสังฆานุภาเวนะ ตราตุกีภวันตุเต